ทั้งหมดนี้นะคะเป็นยางขอบ 12 ที่ใช้เป็นล้อหน้าของรถตุ๊กๆ3ล้อนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด 5 เบอร์ 5 แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำไปทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นยางเบอร์ 5.20 ขอบ 12 ตัวนี้นะคะ ยางจะค่อนข้างสูงที่สุดนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของยางนะคะ อยู่ที่ประมาณ 56 เซนติเมตรนะคะ วัดจากจุดสูงสุดนะคะ ถึงจุดล่างสุดนะคะ ประมาณ 56 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะสูงที่สุดนะคะ ถ้าเราอยากให้ตัวหน้ารถของเรานะคะ เชิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เราจะแนะนำเป็นยางเบอร์นี้นะคะ ตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมต่อ1ล้อนะคะ รับน้ำหนักได้ดีแล้วก็สูงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นยางเบอร์ 5.00 ขอบ 12 นะคะ ยางดอกกอไก่นะคะ ตัวนี้สูงเท่ากันกับยางเบอร์ 5.20 ขอบ 12 เลยนะคะ แต่ว่ารับน้ำหนักได้ดีกว่าค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 412 กิโลกรัมต่อ 1 ล้อนะคะ ดอกยางจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 56 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ 2 เบอร์นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเตี้ยลงมานิดนึงนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของยางนะคะ วัดจากจุดสูงสุดตรงนี้ถึงพื้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 53 เซนติเมตรนะคะ ดอกยางเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างหนานะคะ ตัวนี้ผ้าใบ 10 ชั้นค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 530 กิโลกรัมต่อ 1 ล้อเลยนะคะ สามารถใส่เป็นล้อหน้าของรถตุ๊กๆ3ล้อได้นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างเตี้ยนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่ายางเบอร์ 125ขอบ 12 นะคะ ตัวนี้จะผ้าใบแค่ 4 ชั้นนะคะ อาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าตัวอื่นๆนะคะ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 265 กิโลกรัมต่อ 1 ล้อนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาคือความสูงค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เมื่อวัดจากด้านสูงสุดตัวนี้ถึงที่พื้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ 51 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่ง สูงเท่ากันกับยางขอบ 10 เลยนะคะ ตัวยางขอบ 10 นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะคะ ยางขอบ 10 เป็นเบอร์ 5.00-10 นะคะ ความสูงเท่ากันเลย ลูกค้าที่อยากเปลี่ยนจากล้อหน้าขอบ 10 เป็นล้อหน้าขอบ 12 นะคะ แต่อยากได้ความสูงเท่าเดิม จะแนะนำให้ใช้เป็นยางเบอร์นี้ค่ะ ความสูงเท่ากันแต่ได้เป็นล้อขอบ 12 นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเล็กที่สุดเลยค่ะ เป็นยางเบอร์
Oke.
13070 R12 นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะจาก วัดจุดสูงสุดถึงพื้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 48 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างเตี้ยที่สุดนะคะ รับน้ำหนักอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ max load จะอยู่ที่ประมาณ 224 กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้น้อยที่สุดนะคะ แต่ว่ามันได้คือดอกยางสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ดอกยางสวยแล้วก็กระทัดรัดเล็กกว่าขอบ 10 อีกนะคะ อันนี้สำหรับรถที่ชอบแบบว่าตัวรถเตี้ยๆนะคะ เราก็จะแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะทั้งหมด 5 เส้นนะคะ เราใส่เป็นยางล้อหน้าของรถตุ๊กๆ3ล้อได้เลยนะคะ ทั้งหมดเลือกแตกต่างกันตามดอกยางที่ชอบนะคะ ตามความสูงของตัวรถที่เราต้องการนะคะ มีทั้งหมด 5 แบบให้เลือกนะคะ ราคาก็แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ 750 850 1,100 1,100 แล้วก็ 950 บาทนะคะ มีให้เลือกทุกอย่างเป็นทุกอันเป็นยางใหม่มือหนึ่งนะคะสำหรับล้อหน้าของรถตุ๊กๆ3ล้อนะคะ เราใช้คู่กันกับกระทะแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระทะล้อหน้าของรถตุ๊กๆ3ล้อขอบ 12 นะคะ ระยะห่างรูน็อตนะคะจะเป็นแบบ4รู110นะคะ ตามมาตรฐานของดุมล้อหน้านะคะ ตัว PCD ตรงกลางนะคะ อยู่ที่ 80มิลลิเมตรนะคะ ใช้กับดุมไซส์มาตรฐานได้เลยนะคะหน้ากว้างของกระทะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกระทะใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ offset จะเป็น0นะคะ offset อยู่ตรงกลางพอดีเวลาใส่ดุมแล้วเนี่ย balance ซ้ายขวาได้เป๊ะเลย ซึ่งนอกจากจะใช้เป็นกระทะรถตุ๊กๆ3ล้อแล้วนะคะ เรายังนำไปดัดแปลงใช้เป็นล้อของรถแห่เครื่องเสียง หรือว่าใส่เป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อพ่วงข้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใช้กระทะแบบนี้คู่กับยางแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ สามารถทักไลน์ทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวร้านช่วยแนะนำให้ค่ะ